สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ อยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆ โลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์คือเก่าค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาเตรียมพันธุ์ผักเมล็ดผักต่างๆ เพื่อที่จะได้นำออกไปปลูกด้านนอกนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเริ่มมีแดดเข้ามาแล้วค่ะ แต่ก็ยังบ่ฮ้อนดี แม่เหมียวก็เลยสิพาเตรียมก่อนเนาะค่ะ อันดับแรกมื้อนี้แม่เหมียวสิพาออกไปเคลียร์พื้นที่ในบ้านผักเนาะค่ะ ต้นหญ้าต้นหยังก็เอาออก หลังจากนั้นแม่เหมียวก็จะมาขุดดินจ้ะ ขุดดินตากไว้ก่อนเนาะค่ะ แล้วเฮาก็จั่งเข้ามาเตรียมสิ่งต่างๆ นี่อยู่ในบ้านเนาะค่ะ หอมนี่แม่เหมียวก็จะมาตัดหัวเพิ่นออกแล้วก็ห่อผ้าแช่น้ำนะคะ แล้วก็ต่างๆ นี่ก็ผักบุ้งแม่เหมียวก็สิแช่น้ำซะก่อนคืนหนึ่งคือกันเนาะค่ะ แล้วก็แม่เหมียวจะมาเพาะไอ้บวบนี่ไว้ในบ้านนะคะ พอถ้าอากาศร้อนดีๆ แล้วบ่หนาวแล้ว แม่เหมียวค่อยจะออกไปปลูกข้างนอกจ้ะ บวบกับแตงเนาะค่ะ ส่วนอื่นๆ เหล่านี้สามารถเอาไปลงในแปลงได้เลยอยู่ค่ะ อ๋อ บักเขือจ้ะ บักเขือนี่แม่เหมียวเคยปลูกปีหนึ่ง กำลังออกลูกมาเท่านิ้วโป้มือนี่ล่ะ แล้วก็หนาวมาก่อนจ้ะ ก็บ่ได้กินเนาะค่ะ แต่ก็ลองปลูกๆ ไว้จ้ะ ผักที่แม่เหมียวเตรียมไว้ก็สิคือเก่าเนาะค่ะ ปลูกง่ายสุดก็คือหอมนะคะ หอมแดงหอมขาว ว่าแต่เพิ่นได้ลงดิน ปีนี้แม่เหมียวลองเตรียมกระเทียมหัวใหญ่ๆ นี่นำสองหัวนะคะ ลองปลูกกระเทียมเบิ่งนำค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นผักชีลาว ผักสลัด ผักเคล แล้วก็ผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีนตัวนี้ได้มาจากไทยปีที่แล้วนะคะ ยังเหลือ ก็มาเบิ่งว่าปีนี้เพิ่นจะเกิดให้บ่เนาะค่ะ เพราะมันเหลือจากปีที่แล้ว แล้วก็บวบ แรดิช ถั่วลันเตา ถั่วลันเตานี่ก็ปลูกง่ายค่ะ อยู่ฟินแลนด์ ว่าแต่ลงดินก็เกิดเนาะค่ะ แล้วก็แตง มีแตงนี่ละที่กำลังจะโตแน่ หนาวก็มาก่อนเนาะค่ะ กับบักเขือ ค่อนข้างที่จะปลูกยาก แต่ถ้าเป็นผักอยู่ประเทศเขาเจ้า แล้วก็ปลูกตามระยะเวลาที่เขาเจ้าบอกจั่งซี้ มันก็จะทันเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ จั่งถั่วลันเตานี่ต้องลงปลูกเดือน 5 จ้ะ กว่าได้เก็บผลผลิตทั้งหมดก็ฮอดเดือน 8 จั่งซี้แหมจ้ะ ฮอดเดือน 8 ก็ยังทันอยู่จ้ะ แล้วก็แรดิชนี่ก็ลงเดือน 5 จ้ะ ลงเดือน 5 แล้วก็ซั่วเก็บผลผลิตทั้งหมดมันก็จะเดือน 8 คือกัน เดือน 8 เดือน 9 มันก็ยังทันอยู่เนาะค่ะ แล้วก็อันนี้สลัดจ้ะ สลัดนี่ก็ลงเดือน 5 จ้ะ ลงเดือน 5 ซั่วได้เก็บหมดก็คือเดือน 8 เนาะค่ะ คือเขาเจ้าสิคำนวณใส่ว่าอากาศบ้านเขาเจ้าสิ ตัวนี้นี่บวบฝรั่ง ก็บางบ้านก็สิเริ่มเพาะไว้แล้วนะคะ แต่ในนี้ก็จะบอกว่าเริ่มเพาะเดือน 5 นะคะ พอลงได้ก็เดือน 6 แล้วก็พอเก็บผลผลิตทั้งหมดได้ก็เดือน 8 เดือน 9 กลางๆ เดือนก็สิเก็บบ่ได้แล้ว เพราะว่าหยัง บรรยากาศมันหนาวจ้ะ เฮาต้องรีบเก็บ เก็บแล้วก็แค่หนาวมาคืนเดียวก็สิตาย ก็สิเป็นช้ำๆ เป็นเฉาตาย แข็งตายไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็แม่เหมียวได้ยังเหลือเม็ดแมงลัก เม็ดแมงลักที่ได้มาจากไทยอะนะคะ นี่ เอาค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพาเก็บเม็ดผักเข้าถุงก่อน แล้วเฮาออกไปเบิ่งข้างนอกกันเนาะจ้ะ ในบ้านผักกัน ว่าเฮาสิเริ่มต้นแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเก็บผักก่อนนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวพาออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เทิงแดดเทิงบดจ้ะ แล้วก็บรรยากาศหนาวมีลมค่ะ มื้อนี้เฮาคงจะอยู่ได้แต่ในบ้านผักก่อนนะคะ เพราะว่าบรรยากาศยังหนาวอยู่จ้ะ อันดับแรกแม่เหมียวจะพาเคลียร์ต้นไม้เก่าๆ นี่ออกก่อนนะคะ แล้วก็ถอนหญ้าหยังออกก่อน หลังจากนั้นกะแม่เหมียวจะพาขุดดินจ้ะ ขุด ขุด ขุดดิน พรวนดินเพิ่น แล้วก็เอาเปลือกไข่มาโรยใส่ หรือว่าขี้ไก่มาโรยใส่ ผสมตากไว้เนาะค่ะ ผสมตากแดดไว้ก่อน มื้อใดเฮาพร้อมที่จะมาปลูก เฮาค่อยจะมาปลูกกันค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาลงมือทำจากมุมฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเฮาจะได้เอาดินเก่าๆ มาเทจ้ะ เพิ่นมีต้นสตรอเบอรี่พันธุ์น้อยๆ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะตักเพิ่นใส่กระถางแล้วกันค่ะ แล้วเฮาลองปลูกเบิ่งว่าเพิ่นจะเกิดให้บ่เนาะค่ะ แม่เหมียวเอาหินใส่ก้นก่อนนะคะ อันนี้ลูกเพิ่นลูกเล็กนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าก็ดีกว่าทิ้งค่ะ ตักไว้ นี่ค่ะ หนึ่งต้น มันอยู่ในสวนผักแม่เหมียวนี่แหละจ้ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไส มันอาจจะปนมากับอันเมล็ดผักบ่ แต่ว่าลูกเล็กๆ นะคะ ลูกเล็กๆ มีหมากให้ทุกปีจ้ะ แต่ว่าลูกเล็กมาก อ่ะ ลองทำเก็บไว้ นี่ค่ะ ต้นที่สอง นี่ค่ะ อันนี้ต้นที่สองนะคะ วิถีชีวิตของแม่เหมียวในฤดูร้อนนะคะ แม่เหมียวมักมัก เพราะว่ามันได้ออกมาได้ปลูกผักจ้ะ อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ วิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ฟินแลนด์นี่ ก็อยู่แต่ในบ้านจ้ะ แล้วก็ไปทำงาน เพราะว่าหยัง อากาศมันหนาว แม่เหมียวเป็นคนขี้หนาว มาอยู่นี่ปีที่ 11 แล้วนะคะ ก็บ่ชิน บ่ชินกับความหนาวจักเทื่อ ฮ้อนหนาวมาก็สั่นคือเก่าจ้ะ ก็เลยบ่มักออกข้างนอกปานใด เพื่อนๆ คนอื่นที่อยู่ต่างประเทศเขาเจ้าก็อาจจะมีออกไปเล่นหิมะ ออกไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งหยังซี้เนาะ แต่แม่เหมียวบ่ไป แม่เหมียวหนาว มีต้นที่สามค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอทำกับสตรอเบอรี่เสร็จก่อน เดี๋ยวแม่เหมียวเอากลับมาให้เบิ่งนะคะ แม่เหมียวได้ตักเอาต้นสตรอเบอรี่ทั้งหมดมาใส่กระถางแล้วนะคะ ได้หลายอยู่เด้จ้ะ ได้ทั้งหมด 25 ต้น แม่เหมียวก็เก็บเอาตามในแปลงผักแล้วก็ด้านขอบๆ แม่เหมียวไปทำความสะอาดเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็มีต้นน้อยๆ ที่อยู่ แม่เหมียวก็เลยเอามาใส่กระถางไว้นี่จ้ะ อันนี้เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่ลูกเล็กๆ นะคะ แต่ว่าก็เอามาใส่ไว้จ้ะ เสียดาย เดี๋ยวแม่เหมียวจะไปลงไว้แปลงหลังบ้านนะคะ แม่เหมียวพาเริ่มทำความสะอาดแปลงผักเลยนะคะ ไม้เราก็จะเก็บออกจ้ะ นี่ค่ะ เก็บออกแล้วเฮาก็ นี่ค่ะ กระถางนี้เฮาก็จะเก็บไว้นะคะ เอาต้นหญ้าออกก่อนนะคะ เฮาจะเอาต้นหญ้าออกก่อนแล้วเฮาค่อยจะเริ่มต้นขุดนะคะ อันนี้แม่เหมียวบ่ฮู้ว่าเป็นดอกไม้หรือหยัง เดี๋ยวเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวหากระถางใส่ไว้ เพราะว่าทุกปีเพิ่นบ่มีจ้ะ เพิ่งมีปีนี้ หรือว่ามันจะมีมาร่วมกับเม็ดผักก็บ่รู้นะคะ แม่เหมียวก็บ่รู้คือกันว่าอันนี้เพิ่นเป็นต้นหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวใส่กระถางใหญ่ไว้ ปีที่แล้วแม่เหมียวได้เม็ดผักมาใหม่ก็เลยมาโรย แล้วพอหน้าฮ้อนขึ้นมาเพิ่นก็ขึ้นมาแบบนี้แม่จ้ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวก็บ่รู้คือกันว่าต้นหยัง เดี๋ยวเฮาค่อยมาลุ้นกันนำกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเป็นต้นหยัง แม่เหมียวบ่รู้อีหลีค่ะ พอดีกระถางแม่เหมียวหลายอยู่ ก็เลยจะทำไว้อะจ้ะ เพื่อเพิ่นเป็นต้นดอกไม้ หรือว่าเพื่อเพิ่นเป็นต้นผักอะจ้ะ เสียดาย นี่จ้ะ เดี๋ยวขอเวลาปลูกอันต้นอันนี้ไว้ก่อนเด้อจ้ะ เฮาจะได้เก็บไปทีเดียว ถ้าเพิ่นเป็นต้นหญ้า เฮาค่อยเอาถิ่มทีหลัง แต่ถ้าเพิ่นเป็นต้นไม้ก็ถือว่าดีไปจ้ะ ต้นไม้ต้นดอกไม้จั่งซี้ หรือว่าเทื่อเป็นต้นผัก เพราะมันบ่เคยมีแหมจ้ะ เพิ่งเคยเห็น เพราะว่าปีที่แล้วแม่เหมียวเอาเม็ดแมงลักมาจากไทย แม่เหมียวก็เลยมาหว่าน ก็เลยบ่ฮู้ว่าอันนี้สิเป็นต้นผักอยู่ไทยหรือว่าอิหยังบ่ ตรงนี้แหมจ้ะ มันเป็นผักไทย ปีที่แล้วแม่เหมียวปลูกใส่นี่ ถ่ายรูปไปให้ย่าเบิ่ง ย่าลาวบ่รู้คือกันแหมจ้ะ แต่ว่าของอยู่ฟินย่าลาวคือสิบ่รู้แหม ก็เลยเก็บไว้จ้ะ เทื่อมันแม่นผักไทย แม่เหมียวได้ตักต้นไม้ขึ้นมาใส่กระถางแล้วนะคะ แม่เหมียวพาเริ่มทำเป็นจริงเป็นจังแล้วนะคะ บ้านก็อยู่ติดถนนค่ะ รถวิ่งตลอดเลยหนวกหูอยู่นะคะ หญ้างามงามจ้ะ แต่พอผักน่ะบ่งาม เบิ่งแหน่ค่ะ หญ้างามคัก ถอนหญ้าหมดแล้วก็เก็บต้นเก่าเลยนะคะ นี่ก็คือต้นพริกต่างๆนะคะ อันนี้ก็ได้กินแต่ลูกอ่อนจ้ะ พอกำลังจะแดงก็หนาวมาก่อน นี่ใส่เป็นปุ๋ยหมักไปเลยค่ะ มาค่ะ ได้เวลาขุดแล้วจ้ะ หลังจากที่แม่เหมียวพรวนดินเสร็จแล้ว นี่คือเปลือกไข่นะคะ ที่แม่เหมียวตากให้แห้ง แล้วก็เอามาตำๆ ไว้ค่ะ สะสมไว้นะคะ เอาไว้ถ้ามาใส่ปลูกผักในฤดูร้อนแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ เปลือกไข่ แม่เหมียวก็ตำนะคะ เพิ่นจะมีควันๆ เดี๋ยวแม่เหมียวตากดินไว้ แล้วก็จะโรยเปลือกไข่นะคะ เพิ่มโปรตีนให้ดินค่ะ โรยเปลือกไข่เสร็จแล้ว แม่เหมียวก็จะมาคาดเพิ่นรวมๆ กันในดินไว้นะคะ ให้เพิ่นเพิ่มปุ๋ยเพิ่มโปรตีนให้ดิน แล้วเดี๋ยวแม่เหมียวได้เข้าไปทำงาน แม่เหมียวค่อยจะไปหาซื้อขี้ไก่เม็ดมาไว้จักสอบจ้ะ เอามาไว้ถ้าใส่ มื้อนี้บ่ทันมีจ้ะ เฮาจะใส่แต่เปลือกไข่ไว้ก่อน นี่ค่ะ มื้อนี้ภารกิจในการมาทำความสะอาดแปลงผัก แล้วก็เตรียมแปลงผักของแม่เหมียวก็เสร็จลงเพียงเท่านี้นะคะ จากนี้แม่เหมียวตากดินไว้ก่อนค่ะ รอเฮามีวันหยุดแม่เหมียวจั่งสิพาออกมาพรวนดิน แล้วก็เฮาเริ่มมาโรยเม็ดผักกันเลยจ้ะ บ่รู้ว่าสิใส่อีหยังก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปเฮาจั่งมาเบิ่งกันนะคะ จั่งใดกะแม่เหมียวก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ฝากส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่เหมียว เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตของแม่เหมียวในฟินแลนด์ในฤดูร้อนก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้า เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ